สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 1-15 กุมภาพันธ์นะคะ 2565 เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีตุลก็จะมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะคะ ตอนนี้โคจรอยู่ในภพสหัชชะ อยู่ร่วมกับดาวพุธและก็ดาวอังคารนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคม เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน คู่ครองปัตตนิหุ้นส่วน หรือว่าโครงการในระยะยาวนะคะ เพื่อนำมาซึ่งการต่อยอดต่อไปเพื่อความสุขความสำเร็จในเรื่องของการเงินของเราด้วยนะคะ บางคนบางท่านอาจจะยื่นกู้นะ มีดาวเกตอยู่ร่วมกับดาวราหู ในภพมรณะและดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะ อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ ใครที่วางสัญญาไว้หรืออะไรก็จะได้เรียกมาเซ็นสัญญาในเวลานี้ หรือใครที่มีกฎหมายคดีความมีโอกาสนะคะ ที่จะได้รับการตัดสินแล้วเราก็อาจจะได้รับผลประโยชน์ในส่วนเหล่านั้นนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวพฤหัสยังอยู่ในภพปุตตะอยู่ ไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะมาจากเรือนอริและสหัชชะด้วย มันจะต้องใช้เวลาในการกระทำบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารการเงินอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ไพ่ใบแรก ได้ไพ่ The Magician เห็นไหมคะ มันเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ไพ่หมายเลขหนึ่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่ของเราอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราวางแผนไว้แล้ว คิดไว้แล้วทำไว้มาแล้วนานแล้ว เราก็ถึงเวลาถึงโอกาสสักทีหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้ทำที่เราจะได้ลงมือทำจริงๆ แต่ว่าช่วงนี้พอดูไพ่รอบด้าน มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่น เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เราจะต้องแบบมีโอกาสที่เราจะต้องได้รับเลือกได้รับการตัดสินนั่นแหละ แต่ก็ต้องคิดให้ดีนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ โอกาสนั้นอาจจะมาถึงเรา แต่ยังไงก็หมายถึงว่าเราอาจจะมีความพร้อมมาแล้วแหละ ในการที่เราจะเลือกที่จะทำในสิ่งเหล่านี้อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งตัวตนของเรา The Magician นะคะ มีไพ่6ดาบเข้ามานะคะ 5 เหรียญ 5ถ้วยอันแหละถ้าหากใครต้องการนะคะในเรื่องของ การเซ็นสัญญา สิ่งที่เราใช้เวลามาแสนนานในการยื่นกู้หรือรวบรวมเอกสารอะไรต่างๆ ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีนะที่จะได้รับการอนุมัติ แล้วก็การเป็นหนี้ระยะยาวสามารถเป็นไปได้นะคะหรือการที่มีเงินเข้ามาในระบบให้เราได้หมุนต่อไปนั่นแหละนะคะ ไพ่5ถ้วยมันหมายถึงว่าเราได้ในบางสิ่งแล้วเราก็จะเสียในบางสิ่งไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ความรักหนี้สินการเงินการงานบางทีบางคนบางท่านก็เหนื่อยกว่าจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องลงแรง ลงแรงกายแรงใจสติปัญญาความรู้ความสามารถทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เหนื่อยเมื่อดาวอาทิตย์อยู่กับดาว เสาร์ มันจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับว่า มันแบกรับภาระมันเหนื่อยหรือว่ามันแบบ อะไรล่ะเป็นเรื่องที่มัน ทำให้เราแบบ เป็นพลังงานเบื่อๆเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่า มันอยู่ที่ภพไหนอันนี้อยู่ในภพพันธุก็อาจจะทำให้เราเหมือนกับว่า เป็นเรื่องใหญ่เรื่องเก่าแก่ที่เราคิดเราอยากจะทำมานานนั่นแหละแล้วเราจะได้ทำนะคะ เอาละค่ะทีนี้ตำแหน่งต่อไปนะคะ เป็นการเงินเราได้ไพ่อะไรนะ8เหรียญ ใช่ไหมคะผู้ชายคนนี้เขานั่งทำเหรียญใกล้จะเสร็จแล้ว ไพ่8เหรียญเนี่ยจะบ่งบอกว่า มันเป็นไพ่แห่งกำไรเป็นไพ่แห่งโอกาสเป็นไพ่แห่งการเงินที่ดีเหมือนกันเนาะถ้าเป็นการค้าการขายการงานก็บ่งบอกว่างานของเราก็ยังดีอยู่มีโอกาสที่เราจะได้เงินได้กำไรนะคะ ถ้าในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ มากขึ้นนะคะแต่เราก็มีรายได้เข้ามานะ มีไพ่7ไม้เท้า เงินที่เราจะได้น่า จะมาจากโครงการที่เราได้ทำมาแล้วแหละหรืองานที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็จะทำต่อเนื่องไปนะคะมีไพ่4ถ้วยเข้ามาเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงิน10ไม้เท้าเอาแหละใครต้องการเงินในช่วงเวลานี้ยื่นกู้ได้ก็ได้ขยับขยายกิจการหรือเงินที่เรา ลงทุนไปแล้วก็จะได้ผลประโยชน์มานะคะเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินพอสมควรนะจากการที่ เราได้คิดได้ทำอะไรมาก่อนนี่แหละมันจะให้ผลประโยชน์เรานะคะต่อไปในตำแหน่งของสหัชชะ แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะหรือการติดต่อ ได้ไพ่ อัศวินดาบ มาแบบด่วนๆ1ดาบด้วยเป็นการตัดสินใจ เหมือนกับว่าเราจะได้โอกาสจากบุคคลรอบด้านรอบข้างนะคะ The Sun เป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะที่เรารอคอยมานานนี่แหละสำหรับชาวราศีตุลนะคะ จัสติกก็เข้ามา2ใบนะ1ดาบก็เข้ามา2ใบแสดงว่า ไม่น่าจะมีอะไรคาดเคลื่อนถ้าหวังในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้ามีโอกาสก็สามารถที่จะยื่นกู้ยื่นอะไรน่าจะผ่านเนาะดูเปอร์เซ็นต์แล้วสูงมากที่จะต้องผ่านที่จะต้องได้นะคะ ก็ เป็นเรื่องที่น่ายินดีถ้าหากเรามีเงินเข้ามาหมุนในระบบมากขึ้น การขยับขยายของเราการบริหารของเราก็จะง่ายขึ้นนะคะช่วงนี้เป็นโอกาสดีของชาวราศีตุลแล้วล่ะค่ะรีบเร่งนะคะ ทีนี้ พอวันที่10กุมภาเนี่ยดาวพุธก็จะย้ายแล้วถ้าช่วงนี้มันเร่งได้ก็เร่งไปเลยนะคะในเรื่องของเอกสาร เราจะได้มีโอกาสที่จะได้นะคะ ถึงดาวพุธย้ายไปอยู่พันธุก็ยังมีโอกาสอยู่ ก็ไม่น่าจะเกินนี้แหละนะคะเอาละค่ะทีนี้ในตำแหน่งพันธุนะคะได้ไพ่ จัสติกเข้ามานะบ่งบอกถึงว่าสิ่งที่เราต้องการมันต้องได้อย่างแน่นอนแหละนะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามานะคะ โอ้ เหมือนกับว่าใครจะเซ็นสัญญาอะไรสักอย่างนี่มันต้องได้หรือต้องจบปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เราจะต้องได้ในสิ่งที่เราควรจะได้เนาะ มีไพ่5ดาบ เราคอยมาตั้งนานได้เวลาสักที เนาะ ควีนดาบควีนดาบมาสองใบเลยอาจจะเกี่ยวข้องกับ สถานการณ์หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นที่ ในตำแหน่งคู่ครองปัตตนิอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราแบบ เหมือนกับว่า เราจะได้ผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะคะเขาก็จะเข้ามาเพื่อที่จะ มอบผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างให้กับเราเราจะได้รับความยุติธรรมในจุดนี้นะ สิ่งที่เรารอคอยมานานนะคะ ในตำแหน่ง ปุตตะนะคะได้ไพ่8ดาบ8ดาบมันเป็นไพ่แห่งการเยียวยารักษา การเหมือนกับความข้อผูกมัดผูกพันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ว่า โครงการที่เราจะทำหรือสิ่งใหม่ๆนะคะ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่จะต้องผูกมัดเรานะ มีไพ่สนับสนุนเข้ามาเป็น Temperance นะคะ3ถ้วย นั่นแหละมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมีการเฉลิมฉลองไพ่แห่งการเฉลิมฉลองเข้ามานะคะ6เหรียญ เอาแหละคิดว่าจะต้องได้รับ บางคนบางท่านได้รับเงินเนาะคะ จาก คนอื่นจากหุ้นส่วนจากสิ่งที่เหมือนกับเงินตกเบิกเงินที่ ประกันภัยเงินอะไรก็แล้วแต่ที่ หรือบางคนได้รับการชำระหนี้นะมันอาจจะมาช้าแต่ว่ามันต้องมาอาจจะเหนียวหน่อยแต่ก็ได้ นะคะถ้าเป็นคดีความเราจะชนะนะคะมีไพ่ ตำแหน่งต่อไปนะคะมีไพ่ The Emperor เข้ามานะคะ เป็นตำแหน่งอริหมายถึงว่าต้องมีการตัดสินความแน่นอน มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นแหละนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ จะให้ความชัดเจนให้ความยิ่งใหญ่กับเรานะคะ มีไพ่3ดาบ 3ไม้เท้า The Moon นะคะเอาแหละไม่เป็นไร รอคอยมาตั้งนานสมหวังสักทีเนาะความวิตกกังวลหรืออะไรที่เราแบบ ติดค้างอยู่ในใจ นะคะ The Emperor เข้ามาจะมีคนเข้ามาแก้ไขให้เรา ในเรื่องต่างๆนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่คนคนนี้สามารถที่จะช่วยเหลือแก้ไขเราได้ หรือ คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ที่สามารถจะตัดสินความหรือว่าให้ความกระจ่างกับเราในสิ่งที่เรารอคอยสามไม้เท้าเรารอคอยมา The Moon นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าความจริงจะได้รับรู้ความจริง จะมีคนมาให้ความจริงกับเรา จะมีคนมากระทำให้ความจริงเราชัดแจ้งขึ้นประมาณอย่างนั้นนะคะ ถ้าใครยังมีปัญหาค้างคาใจอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็จะได้รับ การตัดสินหรือว่าได้รับรู้ความจริง เนาะเหมือนกับว่าเอาละมันถึงเวลาที่จะต้อง รับรู้สักทีจะต้องกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้กับการที่เรารอคอยมานานนะคะ ทีนี้ตำแหน่งปัตตานีนะคะ ได้ไพ่ควีน ดาบ ถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่ครองหุ้นส่วนก่อนนะ ก็จะมีการอาจจะต้องเซ็นสัญญาอาจจะต้องได้รับผลประโยชน์จากหุ้นส่วนของเรา หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ให้กับเรานะคะ เราจะได้รับการเยียวยานะ ขณะเดียวกัน เราก็ถ้าเรา เป็นฝ่ายที่จะต้องเสียเปรียบ แต่เราก็สามารถที่จะมีโอกาสที่จะได้ ถ้าสมมุติเป็นคดีความเป็นอะไร ถ้าเราเป็นฝ่ายชนะเราจะได้เงิน แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบเราก็จะได้จ่าย แต่การจ่ายอาจจะเป็น โอกาสที่เขาจะแบ่งให้เราจ่ายเป็นงวดๆได้แบบนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักมั้งล่ะ ความรักจะเป็นยังไง ความรักมันเหมือน การที่มีใครสักคนเข้ามาทำให้เราจะต้องคิดหนักในเวลานี้ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันจะมีความตึงเครียด มันจะมีความคิดความรู้สึกที่ อาจจะเย็นชาต่อกัน หรืออาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้คำพูดในการเจรจาอย่างมาก ถ้าในเรื่องของความรักในช่วงเวลานี้นะคะ คุณก็ต้องการกำลังใจเขาก็ต้องการคำพูดที่ดี ก็ไม่รู้ใครควรจะยอมใครนะคะ แต่ในเรื่องของความรักมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องยอมเขาหรือเขายอมเรา แต่อะไรที่มันจะทำให้ เหตุการณ์เฉพาะหน้าเราง่ายขึ้น นะคะ คนที่ยอมก่อนถือว่าเป็นคนที่ฉลาดถือว่าเป็นคนที่เข้าใจโลกเข้าใจธรรมเข้าใจความเป็นจริง ถ้าหากว่าเราลดละปล่อยวางตัวเองตัวตนได้โอกาสที่เราจะยอมก่อนแล้วสงบศึกได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราก็จะคือคนที่ยอมก่อนกลับกลายเป็นคนชนะซะงั้นเนาะมันแปลกมากเลยทุกอย่างมันจะลงเอยในลักษณะนี้แต่ถ้าเป็นความรักที่เข้ามาใหม่นะคะให้รอเวลาดูใจกันไปก่อนเพราะ เมจิเชียนหมายถึงว่าการใช้สติปัญญา การใช้ ความรู้ความสามารถตัวเองในการกลั่นกรองทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่มันจะเข้ามาแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าความรักเนาะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะทีนี้ต่อไปในตำแหน่ง ยังไม่ได้เปิดไพ่ ขอไพ่สนับสนุน ตำแหน่งปัตตนิคู่ครอง ได้อัศวินเหรียญนะคะ สเตน The World แหละถ้าใครมีปัญหา สามารถเคลียร์กันได้นะ สามารถจบกันได้แล้วนำมาซึ่งการเงินนะคะ ถ้าใคร ในเรื่องของหุ้นส่วนการงานการเงินอะไรที่เป็นคดีความหรือถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน การกู้สัญญาต่างๆสามารถตกลงกันได้จบด้วยดี นะคะผ่านเรื่องราวใหญ่ๆที่เราหนักใจมาได้แล้วก็อาจจะได้ผลประโยชน์ในสิ่งเหล่านั้น ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะก็ เจรจาด้วยกัน ต่อกันด้วยดีนะคะแล้วมีโอกาสที่จะลงเอยกัน มีโอกาสที่แบบ ใครยอมก่อนเป็นผู้ชนะนะ ในช่วงเวลานี้นะคะละทีนี้ในตำแหน่ง มรณะนะคะได้ไพ่1ดาบมันเป็นไพ่แห่งการ ตัดสินใจการถูกเลือกแต่ว่า มันเป็นการเลือกการตัดสินใจที่ถูกต้องเหมือนกับเราจะได้โอกาสเหล่านั้นหรือเราเอง ที่เป็นคนคิดที่เป็นคนตัดสินใจนะคะมีไพ่สนับสนุนเข้ามาเป็น9ดาบ เมจิเชียนมาอีกแล้วนะคะ2ดาบ ก็บ่งบอกว่า เอาแหละ ใครยอมก่อนคนนั้นน่าจะชนะนะถ้าในเรื่องของความรักเมจิเชียนหมายถึงการใช้ความรอบรู้ ความรู้ความสามารถตัวเองในการแก้ไขปัญหานะคะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะหนักหน่วงแค่ไหนแต่ก็คงไม่พ้นสติปัญญาความสามารถของชาวราศีตุลไปได้นะคะในช่วงเวลานี้ ถือว่าคุณจะสามารถเอาความ ฉลาดรอบรู้ในตัวเองออกมาแก้ไขปัญหาได้ดีได้ทุกเรื่อง แล้วการตัดสินใจในช่วงเวลานี้จะนำมาซึ่ง ความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ความรัก ก็ถ้ายอมได้นะ ถ้าเหมือนกับว่า มีวิธีในการพูดที่ดีคุณจะชนะ ต่อไปนะคะตำแหน่งสุภะเป็นไพ่สามไม้เท้ามันเป็นไพ่ของการรอคอยนะคะ เมื่อไหร่เนาะเรื่องที่เราต้องการเมื่อไหร่ความสุขจะมาถึงเราอะไรประมาณนี้นะ มีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามา2ถ้วย เด็กดาบอะไร ถ้าหากเราคอยความสุขความรักความสมดุลความลงเอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะคะขอให้ใช้วาจา ในการเจรจากับ คู่ครองหรือหุ้นส่วนหรือ คน ที่ทำงานของเรานะคะในกลุ่มในเรื่องราวนั้นๆหากคุณใช้วาจา ที่เกิดความเป็นธรรมเขาจะยอมรับเราได้เรื่องยากๆจะกลายเป็นเรื่องง่ายเรื่องที่เราคอยจะ สำเร็จสมหวังได้นะคะเพราะว่าไพ่ใบแรกก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า Magician นะการสื่อสารการใช้วาจาเด็กดาบนี่เป็นอะไรที่ เป็นไพ่ใบหนึ่งที่มหัศจรรย์มากเกี่ยวข้องกับการคิดการตัดสินใจหรือการแสดงออกซึ่งความคิดหรือการกระทำการพูด ที่ทำให้คนอื่นคู่แข่งหรือว่าอะไรเนี่ยยอมรับในตัวเราได้นะคะฉลาดมาก ทีนี้ต่อไปเป็นตำแหน่งกัมมะนะคะได้ไพ่7ถ้วยอะไร ไพ่7ถ้วยเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาเราจะมีทางเลือกนะคะทางออกในการแก้ไขปัญหา นะคะมีJustice เข้ามาด้วยหมายถึงว่าเอาแหละต่อ ในเวลานี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไร คุณมีทางออกเสมอเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกับ ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองได้ดีมากเลยนะคะมีไพ่7ดาบเข้ามานะคะแล้วก็ไพ่ Hermit ก็บ่งบอกว่ามีไพ่4ดาบด้วย ชาวราศีตุลนี่ฉลาดมากในช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะ คุณสามารถที่จะ ผ่านพ้นมันได้ด้วยความรู้ความสามารถของตัวเอง นะบางทีเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยบางทีเราคิดว่าเราไม่น่าจะคิดได้ขนาดนี้แต่เราก็คิดได้เห็นไหมคะมี7ดาบไพ่ฤาษีเข้ามาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่คาดคิดหรือสิ่งที่มันอยู่ในจิตในใจสติปัญญาที่ซ่อนเร้นอยู่เนี่ยคุณสามารถที่จะเอานำมาแก้ไขปัญหาได้นะคะ ทีนี้ตำแหน่งลาภะมันมีไพ่9ไม้เท้าเข้ามานะคะ ก็บ่งบอกว่ามีหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องทำมาพร้อมกันอีกแล้ว9ไม้เท้านะคะ มีหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องทำที่มันอยู่ในใจเรานะคะทำได้ไหมทำได้สำเร็จนะคะลาภะมาแล้ว10เหรียญ ทำไปเถอะค่ะมันมาถึงเวลาต้องแก้นะ มีเด็กเหรียญนะคะ Page of Pentacles แสดงว่าชาวราศีตุลสามารถที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆที่ เราเจอในช่วงเวลานี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความรักหรือทุกสิ่งทุกอย่างการงานนะทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าโอกาสมันมาถึงเราจะได้แก้ไขแล้วคุณก็ทำได้นะ เอาละค่ะมีตำแหน่งสุดท้ายจะเป็นวินาศนะคะ วินาศมีไพ่5ไม้เท้าเข้ามา9ถ้วย 9ถ้วยแล้วก็7ถ้วยนะคะ แสดงว่าเราจะมีข้อตกลงที่สามารถตกลงกันได้แบบ มีไพ่เดอะสตาร์แหละปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นบ่งบอกว่าชาวราศีตุลจะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะหาทางออกร่วมกันได้นะคะ ไพ่ห้าไม้เท้ามันจะเหมือนกับว่า คนกำลังงัดข้อกันอยู่มันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจะต้องแก้ไขแต่ไพ่สนับสนุนออกมาในแนวทางที่ดีหมายถึงว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ เดอะสตาร์ความหวังความปรารถนาของเราจะสำเร็จนะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะก็มองว่าสำหรับเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณได้ปรับ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดความสมดุลขึ้น นะ สมดุลขึ้นเหมือนกับตาชั่ง ในสัญลักษณ์ของชาวราศีตุลนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นการงานความรักหลังจากที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าชาวราศีตุลก็เหนื่อยกับปัญหาต่างๆมากมายนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความรัก ตอนนี้มันก็ยังเป็นบรรยากาศที่ตึงเครียดอยู่แต่พยายามนะคะบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่ต้องใช้ความผิดความถูกมันอาจจะต้องใช้ความเมตตามันอาจจะต้องใช้ความเสียสละ นะคะมันอาจจะต้องใช้ความเข้าใจและการให้โอกาสซึ่งกันและกันถ้าเป็นในเรื่องของความรัก เมื่อเขาให้โอกาสเราเราก็สามารถที่จะตอบแทนโอกาสใหม่ๆให้กับเขาได้ มันบ่งบอกถึงความเข้าใจที่มีต่อกันนะคะสำหรับในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะอะไรนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยความรู้ความสามารถของเราล้วนๆเลย เมจิเชียนเข้ามาแบบนี้นะคะเอาใจช่วยนะคะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์และการติดตามนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อไปและติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ แต่ถ้าสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะตรวจดวงชะตาโดยส่วนตัวสามารถติดต่อได้นะคะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ บางทีเราบางสิ่งบางอย่างเรารู้ก่อนก็จะได้เปรียบ คือเราอาจจะไม่สามารถรอบรู้ได้ทุกเรื่องแต่สำหรับดวงชะตาเราเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้นะคะเพื่อนำผลประโยชน์เพื่อเราจะรู้ว่า อะไรง่ายที่สุดอะไรดีที่สุดอะไรคือข้อดีข้อเสียในดวงชะตาของเรา นี่คือการเรียนรู้สำหรับตัวเองแล้วจะนำตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาแล้วก็ขอให้ติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ